สำหรับคลิปในวันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการผลิตไข่ Gourmet Egg กันนะครับให้เราเนี่ยทำอาหารและมีไข่ได้มากที่สุด ซึ่งน้องๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะสับสนในช่วงนี้กับสูตรการทำอาหารที่มีมากมายหลายแบบนะครับแล้วต้นไม้บางต้นเนี่ยน้องๆบางคนก็ไม่มีด้วยนะครับอย่าง Bone Blossom อะไรเงี้ยโดยในคลิปนี้เราจะมาทำเจ้าสิ่งนี้กันนะครับทุกคนกับสลัดถั่วฝักยาวมะเขือเทศนะโอ้โห <laughs> ทำไมถ่ายคลิปที่ไรนี่ตัวสั่นทุกทีเลย <laughs> แล้วขั้นตอนในการทำจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับแล้วน้องๆหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมพี่ถึงเลือกเป็นสลัดถั่วฝักยาวกับมะเขือเทศ เพราะว่าตอนนี้อาหารเมนูนี้นะครับได้อัพระดับจาก ดี วาย เป็นระดับ Prismatic เรียบร้อยแล้วทุกคนอ่าทำให้เราได้ของรางวัลที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้ในการทำสลัดตัวนี้นะครับเราจะใช้ถั่วจำนวนทั้งหมด สี่ ชิ้น และมะเขือเทศจำนวน หนึ่ง ชิ้นนะครับทุกคนนี่ครับเราก็ใส่ไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มะเขือเทศอีกหนึ่งชิ้นนะครับนี่ใส่ไปเลย และยิ่งน้ำหนักของผลไม้ของเรานะครับมีมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยอาหารที่เราได้ก็จะใหญ่มากขึ้นนั่นเองทุกคน และเมื่ออาหารของเราเนี่ยชิ้นใหญ่เจ้าหมูก็จะให้ของรางวัลของเราเนี่ยมาเยอะมากขึ้น และข้อแนะนำก็คือให้น้องๆเนี่ยปลูกต้นถั่วกับมะเขือเทศเนี่ยเป็นกลุ่มแบบนี้เยอะๆไปเลยครับแล้วก็ปัก master sprinkler นะครับหรือว่าใครมี Grandmaster Sprinkler เนี่ยก็ปักเข้าไปได้เลยนะครับให้ผลไม้ของเราเนี่ยมันใหญ่ที่สุดนะทุกคนอ่าแล้วถั่วฝักยาวกับมะเขือเทศเนี่ยมันจะออกผลผลิตที่จำนวนมากด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถผลิตอาหารได้จำนวนมากนะครับเก็บทีเดียวคือ craft ได้ทั้งวันอ่ะแล้วเราจะมาทดลองแลกอาหารกับเจ้าหมูกันนะครับว่าจะได้ไข่ Gourmet Egg เนี่ยจำนวนทั้งหมดกี่ฟอง คือตอนนี้พี่จะมีอยู่ในตัวทั้งหมดศูนย์ฟองด้วยกันนะครับและพี่ก็ทำการค้ามาทั้งหมดประมาณ สี่สิบ ชิ้นนะทุกคนมาลองแลกกันเลยครับอ่าตัวนี้จะเป็นสลัดระดับ Prismatic นะดูครับ มากี่ฟอง นี่ <laughs> ได้มาแล้วฟองหนึ่ง เป็นไงทุกคน คือมันได้ไข่แบบง่ายขึ้นเยอะเลยครับ พี่ว่าน้องๆทุกคนเนี่ยอาจจะหากันได้ไม่ยากนะครับ กับเจ้าต้นถั่วกับมะเขือเทศเนี่ย และยิ่งผลไม้ของเราเนี่ยน้ำหนักเยอะเท่าไหร่ เวลาในการค้ามันก็จะนานยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ทุกคน นี่ครับ เอาชิ้นใหญ่ๆไปเลยเจ้าหมู เราก็ยัดให้เจ้าหมูไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอว่าเขาจะรอกินชิ้นไหนนะอ่าได้มาอีกฟองแล้วทุกคน อุ้ยได้มาสองฟอง อุ้ยอันนี้คือขึ้นมาทีเดียวสามฟองเลยครับ โอ้โห โคตรเยอะ อย่าลืมนะครับทำให้ต้นถั่วกับมะเขือเทศของเราเนี่ยต้นใหญ่มากขึ้นด้วยนะ ไป ได้มีอีกฟองแล้ว รอดูนะครับว่าหมด สี่สิบ ชิ้นเนี่ยจะได้ไข่กี่ฟอง ทุกคน มีเวลาก็นั่งทำกันทั้งวันได้เลยนะ มา taco fern เอ้ยได้ Gourmet Egg อีกสามฟอง โอ้โห นี่ได้มาอีกสามแล้วครับ บางทีค้าไปค้ามาเนี่ยมันจะได้เป็นระดับ transcend ด้วยนะฮะทุกคน ใครที่ตามล่าเจ้าเฟรนช์ฟรายเฟิร์นแลดอยู่เนี่ยก็ลองใช้วิธีนี้กันได้นะฮะ เมื่อกี้มาอีกสี่ฟอง โอ้โห คืออันเนี้ยพี่ทำให้ผลไม้น้ำหนักเยอะก่อนที่จะเอามา craft นะทุกคน อุ้ยได้มาอีกสาม สี่โอ้โห ปึก ปึก โอ้โห ได้ seed pack มาเพิ่ม และอันนี้จะเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับทุกคน จะได้ไข่มาเพิ่มหรือเปล่า อุ้ยได้มาอีกสามฟองครับ โอ้โห อ่าตอนนี้พี่ก็แลกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันดีกว่า เราได้ไข่ Gourmet มาทั้งหมด สามสิบเอ็ด ฟองด้วยกันนะครับ กับการแลกอาหารทั้งหมด สี่สิบ ชิ้นนะ โอ้โห ใครมีเวลาเยอะเนี่ย น่าจะได้เป็นร้อยฟองอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับน้องๆที่ไม่มีผลไม้หายากในการ craft อาหารนะทุกคน อ่าก็ใช้เจ้าสองต้นนี้กันได้เลย นี่ครับ แล้วก็อย่าลืมมาปักพวก Master Sprinkler Grandmaster ด้วยนะครับ ให้มันแบบผลใหญ่เบิ่มๆอย่างเงี้ย อ่าแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ อาจจะไม่ได้เทคนิคแบบว่าล้ำอะไรมากมายนะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะครับ